เนาะ
ว้าย ไปเลย
โอเค เป็นไงพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งไทยสร้างฝั่งลาวสบายดีเด้อสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องกาลทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำอยู่บ้านเฮาขึ้นหลายหลายค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็เลยมาเมืองเพิ่นตกสะดุ้งเนาะเอ่อว่ามันสิได้ปลาบ่สมัยตะกี้ปลาหลายหลายค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่รู้ว่ามันเป็นจังไดปลาเริ่มจะบ่มีแล้วคนก็ยกกับพ่อได้กับพ่อได้หมกนึงยังสิแหมตะกี้แบบได้เฮ็ดปลาแดกเลย เดี๋ยวนี้ต้องใช้เวลายืนดนค่อยสิได้ปลาพ่อหมกนะนะว่าง่ายๆก็สิมี
น้ำแห้งน้ำไหล
เออก็สิมีอยู่สองสามคนมื้อนี้มายกสะดุ้งเนาะเพิ่นสิมาประจำเพิ่นเป็นเซียน
เพิ่นเป็นเซียน
บ่เซียนอีหลียกบ่ได้เด้อนี่สะดุ้งนี่
ยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้น
ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
ก่อนบัดดีแม่เปรี้ยวก่อนบัดดีอาการนั้น
สวัสดีอาการน้ำดี
ดีครับ
อีหลาจะไปโรงเรียนบ่ Here โอ้
สิไปใส่เนาะ
โอ้ยมาสอบไปใส่ดังสวัสดีคร
ไปนำกัน สัวัสดีครับ
บ อ่า
โอ้ยดีได้อยู่
โอ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้
สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพอกับน้องกาลคือเก่าเด้อ ตอนนี้น้องกาลกำลังแบกถุงผะแยง ตอนนี้น้องกาลอยู่บ้านสวนแม่อ้วนเนาะ อันน้ำมันน้ำมันท่วมท่วมมาแข้งท่วมก็ทุกรอบเลยรอบนี้เพราะว่าอันฝนมันตกเบิดขึ้นเนาะบัดนี้น้ำมันนั่นออกสะป่าออกสะแม่อ้วนเพิ่นเลยหาออนผะแยงมานี่ท่านก็สิลงไปเบิ่งน้ำแล้วก็สิได้ไปใส่ด่างนำอีพ่ออีพ่อเพิ่นเอาด่างมาใส่ไปทำไปกินข้าวเช้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเพิ่นว่าป่ามันออกสะเบิดแล้ว พี่เห็นนี่ก็ไปก่อนละเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งน้ำมันสิหลายปานใด
ปลาใหญ่ๆอยู่นี่มันเลยสิออกเนาะเฮามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยปลาสิออกจากสาแล้ว เอานั่งแม่นบ่หันแม่นได้อหันเนาะ
ไหน
ยิบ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 อยู่หัน
มันสิแม่คัน
จิกดีไป
บอเด้อนี่
ออกออก
แค่แน่ยกว่าเป็น
เงียง
ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะป่านะ
พ่อจิกให้นะ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมดแล้วก็เหลือ
โอ้เสียดายเด้สาอยู่นี่อั่นปลาโดปลาคอปลาอย่างมีแต่ตัวใหญ่ๆนั่ง
มีแต่ปลาใหญ่เอามันบ่ได้
ปลามีแต่บักใหญ่ๆเลยเด้บ่ตัวน้อยเด้
ปลาใหญ่บ่ออกปลาใหญ่น่ะปลาใหญ่มันหูอยู่ว่าน้ำน้ำน้ำมันงมปลาใหญ่นี่สิบ่ออก แต่ว่าปลาปลาพ่อปิ้งแซ่บๆนี่
อืม
<laughs> น้ำเลิกก็สุรอบเลยรอบนี้น้ำลายก็สุรอบเลย ตกกระตกเบิดขึ้นคักเนาะ พอลุงอยู่ข้างหลังพุ่น บอกพามาใส่ด่าง
ใจได้หนีก็ได้หรอพ่อลุงคนที่ใจ
ไปแล้วเจนนี่ไปแล้ว
เขาไปแล้ว
เขาไปแล้ว น้ำก็เลิกเขาเลิกเขาได้อย่างนี้
เขาไปแล้ว
เอ้ยน้ำคือเลิกค่ะ
เขาไปแล้ว เดินเข้าไปย่างมันนี่เลยนี่
บ่เป็นหยังดอกเลิกมันนี่น้ำแห้งพร้อมหนนะความใหม่ๆนะ
น้ำในป่ายางเด้อ
อ้าย ไปแล้วไปก่อนวะ
ผู้ใดจะเบิ่งคลิปสั่นกับสั่นซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องสั่นพ่อไปสั่นพ่อไปนั่นอย่าเบิ่งคลิปสั่นเนาะ เอาซ้ำนี้คำจากเบิ่งคลิปสั่น
ว้าย
สามวิ
เอ้ย
ค่อยๆไป
อยู่บ้านขายของก็ดีอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปสั่นเด้อสั่นพ่อไปนี่ สั่นพ่อแล้วเนาะ
โอ้
ซ้ำนี่เนาะจะเบิ่งคลิปสั่นเนาะ
ย เป็นยังก่อทางนั้นเป็นยังก่อ
มันเมือน
เพียงข้อเนาะ
อ้าวบ้านไม่ล้อมโทรมาว่าน้ำท่วมมาคักแล้วว่าซั่น่
แม มันนี่
สิเขาไปท้ายอยู่เดี๋ยวอย่าเป้าบอกมันอย่าเป้าอย่าเป้ารถ
อย่าเฝ้าบอกมันอย่าเฝ้ารถเด้อตีน้ำ บ้านไม่รอบน้ำท่วมแล้ว
ยายอยู่เดี๋ยวโอ้ยป่าป้อนหลายที่ยังนี่ได้นี่
โอ้
เป็นปะ เป็นปะ
โอ้ เฮ็ดไปเนาะ การการบังเท้าตดมันสิเป็นฟองบอเนาะ เฮ็ดไฟเลยวะ
ผู้ประสบ ผู้ประสบภัยหญิงหนึ่งท่าน ดาราสาวสวย
น้ำบักเลิกเลยค่ะ ทั้งเลิกทั้งแห้ง เพียนนี่มาหอดก่อนเสยเนาะ
ว้าย
เก่งค่ะวะ
ขาดงเนาะเขาเป็นขาดงเขาเป็นขา
ฮาดง บังบังห้อยน้ำว้า
<laughs> เทพพรเพียงข้อเราทางคุณ
เออ
เห็นแต่หัวพี่น้อง
ไปเฮ้าไปเบิ้ง
ต้องสู้นะฮะ
ชีวิตต้องสู้
ไปเบิ้งเทียบพ่อนใส่ด่าง
พระพระพระเอ้ยมายืนด้วยนี่ค่ะ
เบิ้งสิพาไปเบิ้ง มองนี่พ่อใส่ด่าง
หุ่นพ่อลุงเราใส่แล้วพ่อลุง
พูนพ่อลุงกำลังเริ่มใส่ น้ำแห้งปะเนี่ยมันสิมาติดอยู่บ่พ่อลุง อันนี้เป็นน้องน้ำพี่ Annie เด้อนี่เด้
น้องเลี้ยงควายนะน้องมองเลี้ยงควายพยุทธ
อ ถ้าถ้าลงไปเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณเพียงข้อนี่ละเพราะตอนน้ำน้ำยังบ่ไหลก็เพียงแอวพูนะ
เลยพุ่นแล้ว เลยข้อพุ่นแล้ว หุ่นพ้นลุงแล้วทำกัน
ใส่แล้ว
อ๋อ เออโอ้
ว้าย
หมื่น หมื่นหน่อยๆมันก็เป็นยังซี่
มันกำลังสีแดงไม่เศร้าโทรศัพท์เดี๋ยวมันไม่เศร้าคนเนี่ย
หมื่นเนาะ
เอาต้องลอยไป
เฮ้ยเร็วกว่าเด้อ
แม่นดีก็เฮายางอยู่
เร็ว
โอ้ ไปเลย อ้าว เดี๋ยวก็ห้องยางเมื่อยอยู่เด้
โอ้ โอ้เฮียจะเอาหกจุดเน็ต
อันนี้พอลุงมาใส่ด่าง เอาเมื่อยบาดลอยมันบ่เมื่อยคือเมื่อย นั่งกระจอบแต่สิมื่นได้
เงินย่างเหรอ
มื่นช่างเดียว
เกิดบ่มีเห็น ปุ่ม
เกือบบ่มีตุ่ม ใส่แล้วด่าง เอาคือเมื่อยแท้
เนี่ย
ยาม ใส่บ้างค่ะ
แค่ว่าพันยามกลับเลยแล้ว แค่พันจะได้เอาอยู่
น้ำท่วมทั้งในบ้านติ
เออ
พ่อลุงกำลังใส่ด่าง
ความใจดี หมอปลาช่วยด้วย หอดเข้าแล้วเนาะ
หลายก็จุง
เนาะ
อยู่ในวัดคน ขึ้นพ่อแพ้นั่งที่
การของพัดติ Here we go. This is the life. This is how we do in Isan, Thailand. Put the fishing net down,
นี่ค่ะ
catch some fish. Hopefully we got some fish.
ใส่ไหมตะพูน
ได้แล้วบอสตอนนี้ไปใส่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ได้สิไปบ้านแม่ล้อมแล้วแม่ล้อมบอกว่าน้ำท่วมบ้านแม่ล้อมแล้วก็เลยสิไปเบิ่ง
เผื่อได้ขนของ
เพื่อได้อพยพ
บอดอกดี
เป็นผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย ไปดูผู้ประสบภัยของเรานะคะพี่น้อง
ไปเลยค่ะ
โอ้ right now we are
ป้านมือเช้าบ่มีเด้ ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
Hey, look at this. โอ้โห
แม่ รถทั้งสิบดับเจ๊
ว้าไม่รับดอก ว้าว
เอ้
วายวายบิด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 
ย
บิด ก็เป็นแท็กซี่ หมอปลาช่วยด้วย
แม่มันเนี่ย
แม่มันนี่ได้เฉยเนาะ โอ้ You guys see, last night we were walking here to bring Rom some uh rice. So right now look at her street. Wow, the water is coming out.
โอ้ กับแต่มันเข่าอยู่ได้เบิ่งอันพอนะ
Not ไปเลย
อ้าวมาได้ไงมา
ไปเลย ว้าว โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่
เอาใช่ละผู้ประสบภัยอยู่แต่
ใช้ผู้ประสบภัย Hopefully I don't think water is gonna go up that high.
อยู่นี่เนี่ย
So she's good.
อยู่นี่
She's good. In this street, it's flooding almost every year. And about couple hour, the water will gone. If not, the rain come more.
เดี๋ยวลองเอาใส่สีมูมา
ไปเลยป่ะ เอาเข้ามาบัวไปทางนี้ <laughs> ไปผู้ประสบภัยใหญ่แล้ว
ผู้ประสบภัยไปแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแต่เฮา
ไปไปเข้า
กลับเป็นเฮาได้ที่เป็นผู้ประสบภัย
ออกไปหน้า ออกไปหน้า
อันนี้เป็นอีกคุมหนึ่ง
ป้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถต้องสีดับเลย
ไปดา ป้าอีโช ไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ไปได้อยู่ มันไหลแต่หนีมันหนีซื่อๆนี่
เออว่าไรเท่าบ้านอันล้อมดอก
เออ มันมันการใช้
ว้า
ป้า
ได้ถอยเสียวคนสู่ชีวิตนะ
ว้ายว้าย ตอนที่ได้กินปลาหมกปลาซิวแล้วก็วันนี้แหละ
ว้าย อ้วนแล้วมอบ
ได้บ่อยู่นี่
ได้ได้ บาทได้บาท
ได้
ได้แต่ฝุ่น ได้ขี้ฝุ่นโอ้
บ่หอดบ้านง่ายหรอก
ย ท้อแท้และผิดหวัง
หน้ามันแห้งโพด
น้ำมันแห้งโพดเปลี่ยนมองแม่เปลี่ยนมอง
ป้าเดี๋ยวตัวบักไง
นะ
มีแปะบ่ลงไปสิ
โอ้ยแล้วเอาเบ็ดไปแล้วน้ำหน้าหนูรวดปลาเล่นเต็มเลยอยู่หน้าหนูปลาสิได้บักไรได้เหรอไม่แต่พระลุงสูกับบรรณเทพเอาดังไปใส่
เด้
เออ อีแม่บ้านนี่ตึกแล้วเอาเบ็ดไปใส่เอาแล้วก็ได้บักไรเหรอแม่ ที่ไปเอา
อ้วนแล้วเจ๊พาซิ่งนะคะเจ๊พาซิ่ง อย่ามันรถดับเนาะ
เนาะ ไปเสียงรถเนี่ยโอ้โคตรเท่ เท่
แม่หลอมโทรมาบัดเฮาไปหาเพิ่นบ่อยู่
เนาะพี่เจ้า พี่เอ๊ะยังไงกับพี่
อุ๊ย อุ๊ย ว้าว
ว้ายโตบักใหญ่
อุ๊ย
ปลา
ว้าย เฮ้ย
ปลา
ปลานิล
บ่แม่นปลานิลปลาตะเพียน
บ่
อืม เฮ็ดจังไดบัดนี้ ออกต้นหน้าต้นตาเลย
นี่เด้มันบืนขึ้นมาแล้ว
ไหน
เฮ้ยบอมันลงไปแล้วเมื่อกี้นี่
ดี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 เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วนี่
ไหนไหนพี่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 มันบืนขึ้นไหม
ออกต้นหน้าต้นตาเลย
ลากออกไปตันหาเราตาเลยมาตี
เฮ็ดต้นหน้าต้นตาแท้ มันเป็นคน มนุษย์หนาโง่ติฮะ
คือมันแท้
นี่นะฮะตัวปิ้งเขาเขาได้ปิ้งนึงเลยเด้ คิดว่า ได้ปิ้งนึงอยู่
น้ำมันจะสาพุ่นเด้อเนาะ
เออ
สาเทิงพุ่น โอ้ยหน่อยมาเขาลงไปบ่ได้ดอกหน้าไตน้ำมันนี่โพดวะ
เดี๋ยวให้กับบุญ น้ำมันหลายโพด
น้ำมันหลายโพดนะ
เขาจะเป็นผู้ประสบภัย
มันสิพังลงเบิดเด้อล่ะ
ไม่จะเห็นจังเสือมันได้
ใส่มันเดี๋ยวนี้
นี่นี่ละ ต้องเอาตรงนะมาใส่นะ เอาโอ้ยปลาลูกคอกแหม
เบิ่งปลาน้อย ตายเบิดล่ะ
ตายแล้วได้นี่ปลาลูกคอกนี่ลูกคอกคอกคือโดบุนี่
เออ เห็นบ่เห็นมันบ่
ทำไมมันขาดหรือมันออกใจบอกน้องการ ปลาปลาตะเพียนตัวบุกใหญ่นั่นแหม แต่ว่ามันเห็นเขาเป็น มนุษย์หนาโง่มันออกไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เห็นมันเบื่นขึ้นมาเด้อล่ะ
บืนอยู่มันว่า
อ่า
โอ้ยปลาลูกคอกตายแล้วพี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะ มกคนนั้นเด้อ น้องคือบ่เห็น
เอาข้างไว้เนี่ยมัน
โอ้ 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 บืน บืนมาต่อหน้าต่อตาค่ะ
เข้าไปแล้ว ไปเฮาเฮาสิไปไสต่อ
เอาปลาแล้วเนาะ ต้มปลาป่นเพิ่น
ปาดไปหาปลาเฮาก็เลยสิมาทอดเนื้อเนาะบัดนี้เนาะ
ทอดหน้าตลาดนี่เนาะ
<laughs>
ปลาเขาต้องใจเย็นเด้
มื้อแลงจั่งสิได้มายามปลาฮะ
ใจเย็นใจเย็นปลาน่ะกินเนื้อ
เสียป้อนขึ้นไซไว้แล้ว มีหมองเด็ดแล้วนะ
เจ็บ เออมีหม้องเด็ดแล้วถ้าเบิ่งโลด
รอติดตามตอนต่อไปได้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิขอตัวทอดเนื้อแล้วก็ไปกินข้าวเช้าก่อน
หิวข้าวแห้งเดี๋ยวนี้
เฮาเบิดแก๊สแล้ว
หมดแก๊สกับพี่น้องเอ้ย
เบิดพลังงานแล้ว ถ้าติดตามตอนต่อไปนะคะ ทอดเนื้อก่อน